สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมิน การขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านครับ ข้าพเจ้านายธนโชติ สุวรรณะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันทำหน้าที่หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์ โดยปฏิบัติการสอน รหัสวิชา 20101-2101 รายวิชางานเครื่องยนต์เล็ก ชั้น ปวช ปีที่ 1 ซึ่งเป็นรายวิชาที่ข้าพเจ้าชื่นชอบและมีความถนัด โดยครั้งนี้ข้าพเจ้าได้เสนอขอมีวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ประเด็นท้าทายที่ข้าพเจ้าได้ทำข้อตกลงไว้คือ การริเริ่มพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนรายวิชางานเครื่องยนต์เล็ก โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะการทำงานในครั้งนี้สำหรับสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการในการพัฒนาการเรียนการสอน พบว่าการจัดการเรียนการสอนของครูยังยึดครูเป็นสำคัญ ขาดรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่น่าสนใจ และสื่อที่มีความหลากหลายทำให้ผู้เรียนไม่มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนการสอน จึงขาดความสนใจในการเรียนรู้รายวิชางานเครื่องยนต์เล็ก จากปัญหาดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนขาดการมีส่วนร่วม ขาดทักษะการทำงานด้านอาชีพ ขาดทักษะกระบวนการแสวงหาความรู้ ขาดทักษะการปฏิบัติงาน ไม่สามารถแก้ปัญหาในสถานการณ์ใหม่ ไม่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ โดยเฉพาะนักเรียนที่เรียนช้าจะขาดความเชื่อมั่นในตนเอง และคิดว่าตนไม่มีความสามารถที่จะเรียนได้ทำให้ขาดความพยายาม แรงจูงใจในการเรียนลดน้อยลง เมื่อเรียนบทเรียนที่ซับซ้อนขึ้น จึงทำให้เกิดความเบื่อหน่าย และไม่ชอบเรียนรายวิชางานเครื่องยนต์เล็ก ส่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่วิทยาลัยกำหนด แนวทางการแก้ปัญหา ผลจากการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาของการสอนรายวิชางานเครื่องยนต์เล็กในครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้เสนอริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ได้วางแผน แก้ปัญหาโดยพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน และจัดทำชุดสื่อการสอนงานเครื่องยนต์เล็ก เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ชี้แจงให้เห็นนักเรียนเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการทำงานในรายวิชานี้ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันในอนาคต รวมถึงได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการสอนรายวิชางานเครื่องยนต์เล็ก พบว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่มีความเหมาะสม และสามารถนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ส่งเสริมให้นักเรียนรักงาน ส่งงานทำจนงานสำเร็จ แก้ปัญหา ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ฝึกทักษะในการทำงานกลุ่มได้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นกลุ่มหรือรายบุคคล เป็นลักษณะประสบการณ์ที่จัดไว้สำหรับนักเรียน ให้ไปสู่การพัฒนาความสามารถ โดยอาศัยหลักให้นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ จนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ จึงเป็นสาเหตุให้ข้าพเจ้าคิดค้น ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนรายวิชางานเครื่องยนต์เล็กแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะการทำงาน โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งประกอบด้วย 5 ข้อ 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่นักเรียน 2. ภาคเพียรจัดกลุ่มการเรียนรู้ 3. ประสานและสรุปองค์ความรู้ 4. มุ่งสู่การนำเสนอผลงาน 5. เบิกบานกับการสร้างสรรค์ความรู้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะการทำงาน โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. วิเคราะห์หลักสูตร 2. ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะการทำงาน โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning 3. จัดตั้งกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC โดยสมาชิกครูในกลุ่มเข้าไปสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหาของกิจกรรม จัดทำแบบสังเกตพฤติกรรมและแบบฝึกหัด พร้อมทั้งข้อเสนอแนะ และสะท้อนผลการจัดกิจกรรม 4. นำกิจกรรมมาปรับปรุง แก้ไขตามคำแนะนำของคณะครูในกลุ่ม 5. สร้างชุดสื่อการสอนวิชางานเครื่องยนต์เล็ก และบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม โดยตรวจสอบความถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญ และปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ 6. นำสื่อการสอนงานเครื่องยนต์เล็ก มาทดลองและจัดกิจกรรมตามที่ออกแบบใช้กับผู้เรียนเพื่อปรับปรุงแบบทดสอบอีกครั้ง 7. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทของห้องเรียนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง 8. บันทึกผลการเรียนรู้ สรุปสารสนเทศของผู้เรียน แล้วแจ้งให้ผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ทราบ และพัฒนาจนกว่าผู้เรียนจะผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 9. สอบถามความพึงใจของนักเรียนในการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิม ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง จากการที่ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนรูปแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะการทำงาน โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สำหรับนักเรียนระดับชั้นปวช 1 ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ 1. นักเรียนร้อยละ 90 มีผลฤทธิ์สัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านความรู้ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่วิทยาลัยกำหนด ไม่น้อยกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 70 2. นักเรียนร้อยละ 100 มีสมรรถนะด้านการปฏิบัติงาน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือร้อยละ 70 สรุปได้ว่าวิธีการสอนโดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนรายวิชางานเครื่องยนต์เล็กแบบ Active Learning ส่งผลให้นักเรียนในระดับชั้นปวช 1 มีทักษะการทำงานที่เพิ่มขึ้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าค่าเป้าหมายที่วิทยาลัยกำหนด และยังช่วยเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นจากการทำงานกระบวนการเป็นกลุ่มครับ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอคลิปแรงบันดาลใจ เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ